สิ่งที่สำคัญสำหรับการออกรถบิ๊กไบค์คันหนึ่งนะครับ ที่เราต้องรู้และเข้าใจในเรื่องเหล่านั้นเนี่ย คืออย่างแรกเลยนะครับ ที่เราต้องรู้และเข้าใจก็คือ 1นะครับ คุณต้องพร้อมระดับหนึ่งหรือมีภาระน้อยที่สุดนะฮะ จริงๆการพร้อมในที่นี้ก็สำหรับ หลายคนก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่เงินเดือน ขึ้นอยู่ที่ ฐานะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับ ที่แต่ละบุคคลเนี่ยต้องเจอ แต่ในที่นี้ผมก็อยากจะพูดว่าการที่เราจะ ออกบิ๊กไบค์มาเนี่ย เราต้องเจอค่าใช้จ่าย หรือภาระอะไรบางอย่างเนี่ยที่มัน มีค่าใช้จ่ายเนี่ยเกือบเท่ารถยนต์คันหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะ ซีซี แค่ 300 500 ซีซี หรือว่าคลาสกลางนะครับ ผมจึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆหรือ ใครก็แล้วแต่นะครับว่า ถ้าคุณจะออกบิ๊กไบค์เนี่ยภาระคุณควรที่จะน้อยให้มากที่สุดนะฮะหรือไม่มีเลยก็ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าคุณสามารถ manage ได้จัดการ พวกค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ได้ก็ เป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับ และต่อมาก็คือ บิ๊กไบค์นะครับไม่ใช่รถที่ จะเอามาขี่ทุกวันได้เสมอไปนะครับ ก็ถ้าเรา ไม่พูดถึงเรื่องการขับขี่การใช้งาน แบบ ถ้าจะเทียบกับเวฟเลยอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ practical เท่าเวฟหรอกครับ ก็คือมันไม่สะดวกเท่าเวฟหรอกครับ แบบจะถอยเข้าออก จะจอดตรงไหนก็จอดได้เลยอะไรแบบนั้น บิ๊กไบค์มันจะไปไหนบางทีมันก็ต้องคิดต้อง plan ด้วยนะครับ เพราะแบบบางทีใช่มีที่จอดครับ แต่ว่าพอไปจอดเนี่ย เราต้องไปจอดเบียดแบบรถที่เขา เล็กๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีที่จอดที่มีขนาดกว้างและใหญ่นะฮะ ก็อาจจะเป็นปัญหาเดียวกับพวก บิ๊กสกูตเตอร์ พวก X-Max Forza นะฮะ ก็อาจจะต้องมีการ plan ไว้ นิดนึงนะครับสำหรับการใช้รถบิ๊กไบค์ ก็อันนั้นเป็นเรื่องของการ ใช้งานนะครับ คือความสะดวกสบายที่เราต้องเจอนะฮะ แต่ต่อมาเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่รถที่จะเอามาขี่ได้ทุกวันเสมอไปนะครับ ก็คือเพราะว่า ก็คือเราจะต้องเจอค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมัน ค่า service อะไรต่างๆนะครับ ที่แบบเราประหยัดไม่ได้จริงๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องยางกับเบรกเนี่ย อย่างค่ายางเนี่ย ถ้าสมมุติคุณเอามาขี่ปีละ 2-3 หมื่นกิโลเนี่ย บางทีนี่คุณอาจจะต้องเจอยาง2คู่เลยนะฮะ ถ้าเป็น compound ยางที่แบบว่า มันสึกไวนะครับ เพราะว่ามันมี grip เยอะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนไวหน่อย ซึ่งสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่คุณเอามาใช้ขี่ทุกวันเนี่ย ระยะรอบในการ service เนี่ย มันจะไวขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะไม่เหมือนแบบว่าคุณซื้อมาแล้วคุณก็เอามาขี่เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ไอ้พวกนั้นคือแบบ 2-3 ปีคุณ เปลี่ยนทีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้น้อยระยะทางมันก็ไม่ถึง แต่ถ้าแบบ 2-3 หมื่นกิโลเนี่ย บางรุ่นเนี่ยคุณเจอ service ใหญ่แล้วนะ เปลี่ยน อะไรอ่ะ ตั้งวาล์ว ตั้งวาล์วคือรื้อฝานะครับ เปลี่ยนปะเก็นฝาวาล์ว ปะเก็นปั๊มน้ำนะครับ หรือปะเก็นต่างๆนะครับ ท่อยาง บางศูนย์เขาก็จับเปลี่ยนนะ ถ้าคุณเข้าศูนย์เนาะ ค่าใช้จ่ายคุณอาจจะบอกว่ามันก็แค่อาจจะ 5-6 พัน ใช่ครับ 5-6 พัน แต่ว่าณเดือนนั้นน่ะ 5-6 พันจริง แต่ว่า คุณบวกค่างวดไปด้วย ค่าน้ำมันไปด้วย ค่าอะไรอีกอะ ค่าผ่อนอย่างอื่นนู่นนี่นั่น การที่มีภาระขึ้นมาอีก 5-6 พันเนี่ย มันก็ เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องเจอแล้วเลี่ยงไม่ได้นะครับ และส่วนใหญ่ก็คือเวลาจะ service อะไรเงี้ย โอ้โห กระเป๋าตังค์นี่แฟบตลอดนะฮะ ช็อตเลยนะครับเดือนนั้น อยู่ๆก็ช็อต แต่ว่ามีความจำเป็น ก็เลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องยอมจ่าย ยอมควักออกมา ซึ่ง วิธีที่จะทำให้ คุณแบบว่าสะดวก แล้วก็ ไม่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่ง เก็บไว้ก่อนนะฮะ เพื่อที่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยเราจะได้มา service โดยที่แบบ ไม่ต้องมา กังวลกับค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะ ซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับที่รถ แต่ละคลาสนะครับว่า มันซีซีเท่าไหร่ เรื่องราคาอะไหล่เรื่องการบำรุงรักษาของแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายราคาก็อาจจะไม่เท่ากัน อย่างบางค่ายอะไหล่ก็ราคาเป็นมิตรหน่อยบางค่ายก็ อะไหล่ราคาไม่เป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ต้อง plan ดีๆต้องดูดีๆนะครับ เพราะผมก็พูดอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีตัวอย่างในการใช้ชีวิตจริงๆนะครับ ก็จะมีแค่ CBR 500เนี่ยแหละครับที่เจอก็จะยกตัวอย่างได้แค่นั้นนะฮะ หรืออาจจะเป็น650ก็แพงกว่า500นิดหน่อย คือพวกนี้ก็เตรียมตัวไว้เลยครับเดือนไม่ใช่เดือนสิครั้งละ ไม่เกิน 2,000 นะฮะสำหรับ500นะครับครั้งละไม่เกิน 2,000 ในการ service นะครับก็ลองนึกภาพดูว่าถ้าเราต้อง service ทุกๆ3เดือน หรือแบบบางคนระยะทาง ถึงไวก่อนใครนะครับแบบ 6,000 กิโล 2 เดือน 6,000 กิโลแล้วคุณก็ต้อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ2เดือนน่ะ เท่ากับว่าปีหนึ่งคุณต้องโดน6ครั้งนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย แล้วนี่ยังไม่ได้พูดถึงค่าน้ำมันนะครับ ถ้าเทียบกับ 500 เนี่ย 100 บาทเนี่ยคุณขี่ไปเลยครับโลละบาท ก็คือ 100 เนี่ย ตีไปคร่าวๆเลย จะสามารถขี่ได้ถึง 100 กิโลนะครับ แต่ถ้าเป็น 650 นี่ผมไม่ชัวร์นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลได้ไหม ถ้าใครขี่ 650 ก็เม้นได้นะครับว่าตรงนี้ประหยัดน้ำมันได้เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งถ้าคุณขี่วันละ100โลเนี่ยคุณก็ตีไปวันละ100บาทนะครับสำหรับ CBR 500 อาทิตย์หนึ่งก็ตก500บาทแล้ว500บาท 4 อาทิตย์ 2,000 บวกค่างวดเท่าไหร่ ค่างวด 4,000 6,000 ละ ค่าอะไรอีกอะค่าห้อง ค่าคอนโด ค่าเช่าอะไรต่างๆนานาบวกเพิ่มมาอีกมันก็หลายตังค์แล้วนะ ซึ่งไอ้เวลาเหล่านี้แหละครับ ที่ เรามักจะเจอแบบค่า service เปลี่ยนยางที service ใหญ่ที มันก็บวกไปอย่างที่ผมบอกครับ บวกไป 5-6 พันหรือเปลี่ยนยางทีก็บวกไปอีก10,000มันก็นั่นแหละ <laughs> มันก็ต้องเจอไอ้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนมันประหยัดไม่ได้นะครับสำหรับบิ๊กไบค์ มันไม่คุ้มที่จะแลกนะครับสำหรับการ ใช้ของที่ประหยัดสำหรับบิ๊กไบค์นะครับ อย่างผ้าเบรกเนี่ย ของศูนย์ CBR 500 นี่คู่หนึ่งก็ตกประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,700 น่าจะ 3,700 นะฮะ เพราะคู่หนึ่งตกประมาณ 1,800 1,700 1,800 เนี่ยแหละครับ แต่ถ้าคุณไปใส่คู่แบบ หลักร้อยอ่ะ โอ้โห มันก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเกรดผ้าเบรกอะไรเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะครับ มันอาจจะใส่ได้แค่แบบขี่แบบช้าๆอะไรแบบนั้นเนี่ย แต่ถ้าคุณจะมาขี่แบบ ให้มันดีเท่าเหมือนตอนรถออกมาจากศูนย์เนี่ย มันทำไม่ได้นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าคุณเคยมีรถยนต์นะครับ คุณจะพอจะเข้าใจว่า ไอ้บิ๊กไบค์เนี่ยคันนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยพอๆกับรถยนต์อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าใครเคย ใช้รถของครอบครัวแล้วต้องแบบถึงเวลาไป service เปลี่ยนยาง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรแบบเนี้ย ราคามันก็พอๆกันนะครับสำหรับ รถบิ๊กไบค์คลาสกลางนะครับ ไม่รวมพวกซูเปอร์สปอร์ตนะครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เฉพาะบิ๊กไบค์ที่สามารถ daily use ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือพวกคลาสประมาณนี้แหละครับ 300 ถึง 650 เนาะ เพราะอย่าง4สูบแบบ อย่างเพื่อนผมเนี่ย GSX S750 เนี่ย มันขี่แค่100กิโลเนี่ยมันต้องจ่ายค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่า200นะครับ ขี่แค่100กิโลเนี่ย ก็คือพอๆกับรถยนต์เครื่องแบบ 1,800 2,000 เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าคนที่ยัง คิดกำลังจะออกบิ๊กไบค์นะครับ ก็ลอง คิดประเมินดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะ manage จัดการกับค่าใช้จ่ายพวกนี้ยังไงนะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นเรื่องของค่าประกันนะครับ หรือกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ก็ใน1ปีนะครับ เราต้องเสียค่าประกันเนาะ อย่าง CBR 500 ออกจากศูนย์มาเลยเนี่ย ค่าประกันปีหนึ่งเขาอยู่ที่ 9,000 บาทนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีถูกกว่านี้ไหม แต่น่าจะมีแหละครับ ก็ต้องเตรียมไว้นะครับ สำหรับคนที่แบบ มีประสบการณ์ล้มบ่อย หรือว่า ใช้รถบนถนนบ่อย ขี่ตอนกลางคืนบ้างอะไรเงี้ย คือแบบต้องเสี่ยงบ่อยอะ มันก็ควรจะมีประกันติดไว้นะครับ แต่สำหรับผมผมไม่ได้มีประกันนะ เพราะว่ารถใช้น้อยมาก 2 ปีนี่ขี่ไปแค่ 16,000 กิโลเองครับ แล้วก็พื้นฐานเป็นคนที่ซ่อมรถเองพอได้นะฮะ คือถ้ามันล้มนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ล้มแปะ หรือเปลี่ยนฝา แข้งด้านข้างอะไรเงี้ยก็พอทำเองได้นะครับ แต่ถ้า ชนแบบชนหนัก แบบโชคงอคอเบี้ยวอะไรอย่างนั้น ก็น่าจะหยุดสักพักหนึ่งนะครับ เพราะก็ จริงๆไม่มีความจำเป็นที่จะใช้รถบิ๊กไบค์อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่แรก ผมก็เลยโชคดีตรงนี้นะครับ แต่สำหรับ คนอื่นนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถเป็นชีวิตประจำวันนะครับ อันเนี้ยคือมันเสี่ยงมาก เพราะว่าชนครั้งหนึ่งเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าต้องเปลี่ยนโช้คที เบิกศูนย์ก็หลักหมื่น ถูกไหมฮะ หรือมือสองก็10,000ก็มี ครึ่งหมื่นก็ต้องมีอะไรแบบนี้ ไฟหน้านี่ก็แตะหมื่นกันหมด แฟริ่งก็ หลายหลายบาทนะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เกิดอุบัติเหตุในกรณีแบบนี้ครับ เราก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่า เราจะซ่อมมันยังไงนะครับ ทำประกันไหม หรือว่า ต้องเก็บเงินฉุกเฉินไว้ แล้วเอามาใช้ซ่อม หรือจะ ยังไงอะ ซ่อมเอง คัสตอมไปเลย ไม่ต้องซ่อมให้มันกลับมาเหมือนเดิม ทำเป็นแบบแหวกแนวฉีกไปเลยอะไรเงี้ย แค่มันขี่ได้อะ เอาง่ายๆ แค่มันขี่ได้นะครับ แต่ทีนี้จะรับได้หรือเปล่า ในเมื่อรถมันช้ำแล้ว แต่เราต้องมานั่งผ่อนไปเรื่อยๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้ขี่ได้ดีเหมือนเดิม แล้วสุดท้ายเราก็ต้องมาขายทิ้งในราคาที่แบบ ราคาตกฮวบเลยนะฮะ มันก็ต้องชั่งใจแล้วก็คิดเผื่อไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดนะครับผม ก็อยากจะให้ เพื่อนๆนะครับ หรือใครหลายๆคนก็ เวลาจะเลือกรถเราก็เลือกรถที่เราสามารถดูแลได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือแบบ งบไม่อั้นสำหรับรถรุ่นนั้นน่ะ ถึงมันจะซีซีไม่ได้สูง ถึงแบบแทนที่จะแบบเอา 650 แต่เอา 500 แทนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราสามารถสุดที่ 500 ได้ไง แต่ถ้า 650 เราสุดไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูครับ แทนที่ว่าจะออก ZX6R หรือ R6 อะไรพวกนี้ ไอ้พวกนั้นนี่มัน High Maintenance แน่นอนนะ เราก็อาจจะเอา 650 แทนไหม หรืออะไรเงี้ย ก็เอาที่เราสามารถ ผ่อนไหวดูแลถึง แล้วก็มีความสุขกับมันนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องฟังผม หรือเอาไปคิดหรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็รู้ว่าหลายๆคนก็ซื้อรถด้วยความชอบ แล้วก็ความฝันนะ ก็เลือกที่เราต้องการนั่นแหละครับ แต่ว่า พอถึงเวลาแล้วเราก็ ต้องไม่กลืนน้ำลายตัวเองนะครับ เราก็ต้องกัดฟันสู้มันไปนะฮะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบแล้วถูกใจก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ